ส่งงานครับ Honda Accord Gen เก้า เครื่อง สองจุดสี่ ล้อเดิม สิบแปด นะฮะ ท่อเดิมนะครับ อ่ะ คันนี้ จัดโปร ห้าพัน นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็ จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมัน e ยี่สิบ นะฮะ ก็ เหมือนเดิมครับ Accord Gen เก้า สองจุดศูนย์ สองจุดสี่ เป็นตั้งแต่ Gen แปด นะครับ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ นี่นะครับ รอบแทบไม่กระดิกเลยนะครับ ผลพลอยได้นิ่งมาก นะฮะ นิ่งมากๆเลย นะครับ อ่ะ จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ใช่จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จนะครับ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะ โอเค แล้วก็สำหรับ Honda ปี สองพันสิบสาม ขึ้นนะฮะ ตั้งแต่ Civic เอฟ บี Jazz จี เค City จี เอ็ม หก นะฮะ เอช อาร์ วี Civic เอฟ ซี Accord Gen เก้า ซี อาร์ วี Gen สี่ นะฮะ จะมีปัญหาเรื่องลิ้นหุบ ลิ้นหรี่นะครับ ความเร็วระดับหนึ่งนะครับ เสียงเครื่องจะเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ ความเร็วมันจะทื่อนะครับ ก็แก้ไขให้หมดแล้วฮะ นะครับปลดให้ครบๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดแอร์เบอร์สี่นะฮะ เกียร์ D นะครับ ผมใช้เกียร์ D ตลอดนะครับ ในการ test speed นะฮะ ไม่ได้ใช้เกียร์ S หรือเกียร์สามนะฮะ โอเค ไป มา สองจุดสี่ มา อุ้ย อย่างไว ต่อเกียร์อย่างนิ่ม นะฮะ อ่ะ ก็ ลองดูครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen เก้า สองจุดสี่ นะฮะ ลองดูครับ มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ คันนี้ผมแก้ตัวสั่นให้ด้วยนะ อ่ะ ก็ฟรีจูนนะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะฮะ มีแต่รายการสำคัญทั้งนั้นเลยที่ทำนะฮะ อ่ะ ฟรีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอย นะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ดรับเฉพาะงานจูนอย่างเดียวนะฮะ มีบริการจูนนอกสถานที่ด้วยนะครับ ใกล้ๆผมไปหมดนะฮะ ต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับ บวกค่าเดินทางนะ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda ก็เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ โอเคก็ส่งงานฮะสำหรับ Accord Gen เก้า สองจุดสี่ นะครับ ล้อเดิมขอบ สิบแปด ท่อเดิม น้ำมัน e20 แก้ตัวสั่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ